ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดู การเตรียมงานนะฮะ ก็ถือว่าโอ้โห สุดอลังการเลยนะฮะ ดูการผูกผ้าดูการวางระบบไฟ นะฮะแล้วก็ ลูกนิมิตลูกนี้เป็นลูกนิมิตทิศอุดรนะฮะ ทิศอุดรนะฮะ นี่นะลูกใหญ่มากเลยนะ ลูกเล็กก็มีนะลูกเล็กอยู่ข้างหลังนะ ลูกเล็กก็นู่นนะ ลูกเล็กก็ นู่นนะฮะ ลูกเล็กนะฮะ เนี่ยลูกเล็กนะฮะ ก็สวยงามฮะดูนะมีการผูกผ้านะฮะ ผูกผ้านี้ก็ต้องใช้ แรงงานอาสาสมัครเยอะมากเลยนะฮะ แล้วก็แรงงานอาสาสมัครนี่ก็ส่วนมากเป็นอาสาสมัครที่มีฝีมือนะฮะ ก็ถือว่านะฮะก็ อย่าลืมมาพบกันนะฮะวันที่ 13 ถึง 22 กุมภาพันธ์ ปีนี้นะครับ ก็มา ทำการจาคะด้วยกันนะฮะ ก็สวยงามทุกมุมฮะจุดเซลฟี่นี่เพียบครับ